กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นช่วงแลงๆเนาะค่ะ พี่น้อง ของวันที่ 3 ธันวาคม 67 นะคะ เป็นวันพุธเนาะค่ะ เป็นวันอังคารค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นวันอังคารนะคะ ของวันที่ 3 ธันวาคม 67 นะคะ เราจะมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ ของคุณลุงส่งนะคะ ของงวดวันที่ 4 นะคะ ธันวาคม 67 นะคะ ส่วนวันจันทร์นะคะ ทางกองสลากหยุดออกรางวัลนะคะ เราก็เลยต้องมาตามต่อในงวดวันพุธเลยนะคะ พี่น้อง ก็เป็นเรื่องที่หัวเสียมากๆเลย <laughs> นะคะ พี่น้อง <laughs> เป็นเรื่องที่หัวเสียกับพี่น้องมากๆเลยนะคะ ตามหลักเราลุ้นใส่วันจันทร์ใช่ไหมคะพี่น้อง ทีนี้เราต้องมาลุ้นใส่วันพุธนะคะ เลขวันจันทร์เราต้องมาลุ้นใส่วันพุธนะ <laughs> นะคะ พี่น้องอย่าลืม เคล็ดลับนะคะ เลขของวันศุกร์นะคะ มันออกอีหยัง เอาอันนั้นล่ะมาซื้อง่ายดีนะคะพี่น้อง <laughs> มันเคยเป็นนะคะ อันนี้เว้าให้เป็นแนวทางนะคะพี่น้อง <laughs> พิจารณาเอานะคะ ตามที่ซ้อเขียวได้เบิ่งได้ลองแล้ว ได้เบิ่งนะ <laughs> นะคะ ว่ามันแตกจังใดมาจังใดเนาะ อันนี้ก็ชี้ให้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ ก็ตลกอยู่หรอก มันนานนะคะ แล้วมันก็เคยกลับเข้ามานะคะ ก็เลยแนะนำเนาะค่ะ แต่ตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งนะคะ พี่น้อง งวดนี้นะคะ ซ้อเขียวก็บ่ได้ถือแบบฟอร์มมาเนาะ แล้วก็นึกว่ามันถือมาอยู่ล่ะ ถือตั้งแต่เลขอันสูตรพระอาจารย์ออดมาแหมพี่น้อง ดีใจหลาย เลขเพิ่นเข้า 61 เต็มๆแหมพี่น้อง ก็เลยได้ถือตั้งแต่อันเลขพระอาจารย์ออดมานะคะ แล้วก็พ้อพญางูอีกงวดนี้ก็เลยดีใจ ว่ามันถือซ้อนกันมาแล้วดิเดี๋ยวนี้นะคะพี่น้อง เอาแบบว่าบัดสิมาเว้าบัดนี้ ลืมฮอดแฟ้มมาค่ะพี่น้อง ก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตามตัวเลขแนวทางนะคะ ว่าเลขของอันลุงส่งแตกอีหยังในหวยลาวพัฒนานะคะ แล้วก็จับคู่แตกตัวไหนนะคะ <laughs> งวดนี้นะคะพี่น้อง รู้อยู่ว่าเลขลุงส่งเข้านะคะ เข้าแท้แน่นอนนะคะพี่น้อง <laughs> ซ้อเขียวก็ลืมนะคะพี่น้อง ไม่เป็นไร เราลืมตรงนี้เราค่อยไปดู DNA กันก็ได้นะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ จังใดก็ฝากไว้นะคะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ทุกแนวทางไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือหวยลาวก็ตามนะคะ งวดนี้นะคะ ลุงส่งแตกบนแตกล่างเลยนะคะ เข้าไปเบิ่งคลิปของลุงส่งเด้อพี่น้อง หวยรัฐบาลไทยของลุงส่งนะคะ แตกบนแตกล่างเข้าไปชมได้เลยนะคะ ว่างวดวันที่ 16 ธันวาคม 67 อาจารย์ปล่อยตัวไหนนะคะพี่น้อง แล้วเราค่อยไปติดตาม ซื้อหานะคะก่อนหมดแผงนะคะพี่น้องชอบก็จัดคัดกระพานคือเก่าค่ะพี่น้องในเมื่อมันไม่ผิดพลาดมันไม่ผิดหวังเราก็น่าภูมิใจนะคะน่าติดตามน่าชมตัวเลขแนวทางมากๆเลยนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวกับบ่มีหยังเว้าหลายดอกพี่น้องคันเฮาบ่เว้ากันตัวเลขแนวทางมันก็บ่ถึงเวลาแม่นบ่บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างบ่ได้เว้าเฟอะฟะนะคะพี่น้องพูดมานี่เป็นเรื่องราวที่มีสาระแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หวังดีนะคะเจตนาดีนะคะให้กับพี่น้องเราได้ชมได้ฟังกันนะคะเรื่องราวทุกเรื่องราวมีสาระนะคะพี่น้องฟังให้เป็นสาระก็เป็นสาระนะคะพี่น้องถ้าเราไม่รู้เนื้อหากับเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางเราจะไม่รู้ที่ไปที่มานะคะเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์ท่านใดก็ตามนะคะฝากไว้นะคะตอนนี้นะคะเลขของอาจารย์วิเชียรมาศยังไม่ปล่อยมานะคะเลขแตก43เข้าตรงๆฝากอาจารย์ส่งตัวเลขแนวทางมาด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเริ่มอัดฉีดแล้วนะคะเพราะเซียนในช่องของซ้อเขียวนี่นะคะพี่น้องมีแต่เซียนแบบโคตรโคตรเซียนนะคะเดี๋ยวนี้แตกปังๆทุกเซียนเลยนะคะบ่หลุดค่ะพี่น้องช่วงนี้ขาขึ้นอยู่นะคะ <laughs> ช่วงนี้อาจารย์กำลังขาขึ้นค่ะพี่น้องแตกทั้งลาวแตกทั้งไทยค่ะพี่น้องลองเบิงงวด16ท่านว่าจะเป็นจังไดนะคะพี่น้องลองตามเบิงนะคะแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะคะพี่น้องของซ้อเขียวนี่กับบ่ค่อยคือกันค่ะพี่น้องสูตรนี้ปล่อยลงไปแล้วนะคะแตก61เข้าไปแล้ว <laughs> เน้นๆเด่นๆให้นะคะ2ตัวบน2ตัวล่างไปตามเลยค่ะพี่น้องนะคะลงช่องให้เบิงแล้วนะคะพี่น้องยังไงก็รอการติดตามในทุกเรื่องราวทุกอาจารย์นะคะทุกสำนักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเพื่อเป็นแนวทางให้กับตัวเองนะคะพี่น้องเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสใดๆทั้งนั้นเลยนะคะซ้อเขียวกับบ่มีหยังหลายนอกจากแนวทางดีๆมาฝากพี่น้องเฮาเนาะค่ะจังไดค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่ให้กำลังแรงใจนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอดเลยนะคะเป็นท่านผู้ชมที่น่ารักมากนะคะพี่น้องขอให้บุญกุศลหนุนนำค่ะพี่น้องทุกวันนี้นะคะบุญมีแต่กำบังกะหลายค่ะพี่น้องนะคะช่วยสร้างช่วยเสริมกุศลเฮาเนาะพี่น้องด้วยการแค่กดไลค์คนละ1ไลค์แค่นั้นเองนะคะขอแค่นิดเดียวคนละ1ไลค์นะคะพี่น้องให้กับซ้อเขียวเนาะสร้างบุญแบบไม่ต้องลงทุนนะคะ <laughs> นะคะพี่น้องจังใดซ้อเขียวก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยไปกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทุกสำนักดังเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นไทยนะคะเข้ามาชมแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องสิ่งที่ขาดหายไม่ได้ก็คือขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกสำนักดังนะคะที่ส่งตัวเลขแนวทางมานะคะถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีซ้อเขียวในวันนี้ถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็ไม่มีซ้อเขียวในวันนี้เหมือนกันนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้กำลังใจทุกบทบาททุกแนวทางนะคะไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะซ้อเขียวจำไว้ในจิตในใจเสมอค่ะพี่น้องจะดีจะร้ายจะผิดจะพลาดเรื่องใดก็ตามถ้าซ้อเขียวปล่อยลงไป เป็นในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรไม่เหมาะสมก็ขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่น้องมีสิ่งไหนตักเตือนติเตือนกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปรับปรุงกันได้นะคะ แต่อย่าใช้คำที่ดุด่าและ ติฉินในสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องที่บั่นทอนจิตใจนะคะทำให้ท้อถอยไม่มีกำลังใจในการทำงานเป็นอย่างยิ่งนะคะไม่ว่าใครก็ตามนะคะทำงานก็ต้องการกำลังใจสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจล้มอย่าข้าม ล้มก็อย่าเหยียบนะคะเสริมกันเข้าไปหนุนดันกันเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดช่วยผลักดันให้กันขึ้นมานะคะให้ถึงฝั่งทุกคนทำงานด้วยความตั้งใจและพยายามในหน้าที่ทุกบทบาททุกเรื่องราวนะคะไม่มีใครอยากโดนด่าในหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นนายตนหรือลูกน้องใครก็ตามนะคะอ่ะฝากไว้ให้คิดค่ะพี่น้องอาจารย์ได้ก็ไปตามตัวเลขแนวทางของ หวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งนะคะงวดวันที่4 ธันวาคม 67 พร้อม DNA กันได้เลยจ้า พี่น้องคะก็ชม DNA ก่อนนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งนะคะก่อนจะไปชมตัวเลข งวดวันที่4 ธันวาคม 67 นะคะเรามาดู DNA กันก่อนเลยนะคะอาจารย์แตกวิ่ง3ค่ะพี่น้องแตกวิ่ง0จับคู่แตก20ตัวหน้าค่ะพี่น้อง นี่คือตัวเลขแนวทางของงวดที่แล้วนะคะพี่น้องคะ ค่ะแล้วยังไงเราก็ค่อยไปติดตามงวดต่อไปกันได้เลยนะคะพี่น้องไม่รอช้าไม่เอานานนะคะ <laughs> นะคะพี่น้องเอาใจท่านผู้ชมหน่อยนะคะพี่น้องค่ะเราก็ตามต่อด้วยการสรุปตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่ง4 ธันวาคม 67 นะคะ อาจารย์จับวิ่งเด่นให้นะคะ4และ1บนล่างนะคะ4และ1บนล่างค่ะจับคู่เด่นให้64 54 18และ19นะคะจับคู่รองให้61 41นะคะ3ตัวแตกให้464 418 419ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องพิจารณาตัวเลขแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ จัดไปอย่าให้เสียว่าสั่นอาจารย์ว่าเนาะพี่น้องตัวเลขแนวทางอาจารย์มาแบบฟันธงเข่าเน้นๆแท้แน่นอนงวดนี้3ตัวแตกมาแน่นอนนะคะพี่น้อง ตามต่อนะคะซอเขียวทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง หวยลาวพัฒนาลุงส่งนะคะ4 ธันวาคม 67 วิ่ง4และ1บนล่างนะคะ จับคู่เด่นให้64 54 18และ19นะคะคู่รอง61 41นะคะ3ตัวแตกให้464 418 419นะคะพิจารณาจ้า แคปหน้าจอกันตามระเบียบค่ะพี่น้อง ทุกคนต้องแคปหน้าจอค่ะ จดไม่ทันทวนอีกรอบนะคะ รีเซ็ตกลับขึ้นไปนะคะ ดึงกลับขึ้นมาแล้วก็จดฟังตามค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ มีหลายคนค่ะพี่น้องที่จดบ่ทันเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่ผู้เพิ่นยังอ่านบ่ได้เนาะ ตาบ่ดี หูฟังบ่ชัดนะคะพี่น้อง ก็ต้องทวนขึ้นมาให้พี่น้องเฮาชมนะคะพี่น้อง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ซ้อเขียวก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ